น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้นะมีรอก KOMI Chrome ทะแดนนี่นะครับ ความสวยงามนะ ดูนะ เห็นนะ มันเป็นแบบโครเมียมทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็นี่ spool เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ spool เป็นดีไซน์ใหม่เจาะรูสวยไล่เบานะครับ เฟืองเป็นทองเหลืองนะครับ ตัวปรับเบรกจะมีคลิกเสียงแบบนี้ เห็นไหมนะครับ แล้วก็ตัวปรับคอ spool นะ นะครับ จะมีคลิกเสียงแบบนี้นะฮะ นะ รอกใหม่มือหนึ่งนะครับ รอกใหม่มือหนึ่งนะ หมุนลื่นนะครับ บอกเลยว่าลื่นนะฮะ นะครับ หมุนลื่นมากๆนะ ไม่มีคลิกเสียงปลาล่างนะครับ ไม่มีคลิกเสียงปลาล่างนะครับนะ ตัวนี้เป็นตัวปรับอ่าปรับหน่วงนะครับ ปรับหน่วงนี่แบบนี้เลยนะครับ ดูฝาด้านในกันดีกว่า นี่นะ เดี๋ยวถอดให้ดูครับ
กด กดที่คำว่า
อ่า
Pay to
เวลาถอดนะตัวนี้นะ ต้องกดที่ตรงนี้นะครับ กดตรงคำว่า เพทู แบบนี้นะโอ้ยเล็บยาวจังเลย กดแล้วบิดลงครับ แบบนี้นะครับ กดแล้วบิดลง เออ นี่นะครับ ระบบหน่วงเป็นแม่เหล็กแบบนี้เลยนะครับ spool เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ มีลูกปืนนะ เป็น spool อ่าดีไซน์ใหม่นะครับ บอกเลยว่าเบามากนะครับ น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ ตัวเฟืองด้านในเป็นทองเหลืองเห็นไหมนะครับ ชุดเกียร์เป็นสแตนเลสนะครับ แบบนี้เลย <coughs> รอกสวยครับ รอกสวยนะฮะอัตราทดเนี่ยอยู่ที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เจ็ดจุดหนึ่ง
เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ จุสายก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เมตร ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับอ่า สี่บวกหนึ่ง ball bearing การตีกลับเป็น one way นะครับ อยู่ปึ๊กเลยถ้าปลาออกการตีกลับเลยเงี้ยนะครับนะ แล้วก็กำลังเบรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลนะครับ ห้า กิโลนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยมากอุ้ยชอบตรงโครเมียมครับ มองไกลๆ มอง มองเอ่อกลางคืนอ่ามองกลางวันเนี่ยเวลาตีอยู่นะ โอ้โห บอกเลยว่าเงา เงาวิบวับจับตาแน่นอนครับ มีให้เลือกทั้งซ้ายและขวา มีเลือกทั้งซ้ายและขวานะครับ ในราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท แปดร้อยเก้าสิบ บาท TikTok จะส่งฟรี มีส่วนลด มีปลายทางนะครับ จัดไปครับผม